สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มารีวิวสภาพอากาศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศดีพี่น้องได้แดด วิวก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้มานั่งอยู่บ้าน คุณยายบ่แม่นบ้านเจ้าของดอก ปกติสาวกาฬสินธุ์จันทร์ถึงศุกร์เนาะสิบ่ค่อยได้ออกบ้านนอกจากว่าออกไปเฮ็ดงานข้างนอก แต่ว่าบ่ได้ไปอยู่2มื้ออยู่ในบ้านพี่น้อง24 ชั่วโมง2มื้อนะ <laughs> บ่ออกข้างนอกเลยเป็นหยังจั่งบ่ออกที่ขี้คร้านพี่น้องมันหนาว ออกไปละหนาวสาวกาฬสินธุ์เป็นคนขี้หนาวไหม ออกไปข้างนอกบ่ค่อยนั่นสิเป็นคนขี้หนาว แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าโชคดีพี่น้อง มาบ้านแม่ใหญ่กะ ได้แสงแดดได้วิตามินดี แต่ว่านั่งก็สิย้านหน้าเข้าฟ้าอยู่ก็เอาบ่เป็นหยังดอกนั่งเฮ็ดคลิปจัก4-5 นาทีเนาะพี่น้องเนาะพอได้มีคลิปลง สาวกาฬสินธุ์กะบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มารีวิววันนี้วันที่20เนาะวันที่20ของเดือนพฤศจิกายนเนาะ2022เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นถือว่าเป็นมื้อดีอีกมื้อหนึงเนาะพี่น้องที่มีแดดมีหยังเนาะก็เฮ็ดให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาจักหน่อยหนึงก็คือกันกับต้นไม้แหละพี่น้องต้นไม้ก็เหี่ยวคือกัน ต้นไม้มันบ่ได้แดดมันได้ความหนาวความเย็นมามันก็เหี่ยวเบิดต้นอันใบกะเพราของสาวกาฬสินธุ์อยู่ระเบียงก็เหี่ยวตบสูบลงสิตายแล้วล่ะคือแล้วก็ต้นนั้นอันผักอันแมงลักเหี่ยวลงลืมเอาเข้าไว้ในบ้านลืมออกไปไว้อันตารางเค้นเลยตุบสูบลงตายแล้วสงสัยสิได้ปลูกเอาใหม่ละปีหน้ามื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ดีใจพี่น้องได้มานั่งคุยกับพี่กับน้องโดยที่แสงแดดก็อันได้แดดจังซี่ความรู้สึกก็ดีพี่น้อง ก็คือสดชื่น <laughs> ก็คือว่าสดชื่นเนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายก็มาทักทายเฮ็ดคลิปลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำเนาะเพราะว่าสาวกาฬสินธุ์บ่ฮู้ว่าสิไปไสมื้อนี้ก็เลยถ่ายเอาอยู่นี่ละอยู่ข้างบ้านแม่ใหญ่นี่จักหน่อยก็มาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะพอได้มีคลิปมีหยังลงนำกันเนาะเทิงภูเขาก็หิมะเริ่มลงแล้วเด้พี่น้องเทิงภูเขาหิมะเริ่มลงแล้วเด้อยู่เฮียนแม่ใหญ่นี่ตียามมื้อแลงหนาวเด้พี่น้องหนาวเพราะว่าเราอยู่ในหุบเขาคือกันแล้วก็แต่ว่าเราบ่เปิดให้ซุ่มพี่น้องเราใส่ฟืนคันแม่นบ้านเฮาก็เผาถ่านไปขายได้เงินบ่แม่นน้อยแล้ว อันนี้ก็เจ้าเอามาเผาสุมมันเฮ็ดอันความร้อนก็เบิดหลายคือกัน ปีหนึ่งก็เบิดหลายหมื่นอยู่ <laughs> เฉพาะค่าเงินซื้อฟืนอันสุมความร้อนเนาะสำหรับหน้าหนาว แต่ว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าประหยัดเขาเจ้าบ่มักใช้แบบไฟฟ้าเขาเจ้าก็มักแบบธรรมชาติเคยใช้ฟืนใช้หยังมาเขาเจ้าก็ใช้ฟืนเอาแต่ว่าให้ซุ่งแบบใช้ไฟฟ้าก็มีอยู่เพิ่นบ่เปิดบอกง่ายๆก็คือเพิ่นประหยัดเพิ่นบ่มักนั่นแหละเนาะเฮาก็เฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้เพราะว่ามันเป็นบ้านเพิ่นเพิ่นมักจั่งใดเพิ่นก็ต้องเอาจั่งซั้นแม่นบ่แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ก็มาเล่นนำเพิ่นซุอาทิตย์นั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าโชคดีหลายว่าเป็นหยังจั่งโชคดีหลายที่ได้แดด <laughs> เห็นแดดปานถืกเลขพี่น้องสาวกาฬสินธุ์นะ เห็นบ่ขนาดมันนั่งแงหัวอยู่ก็นั่งตากเด้บ่หนีเด้ เพราะว่ามันอุ่นพี่น้องมันอุ่นแล้วบัดนี้ร่างกายเฮามันอบอุ่นแล้วมันก็ ชีวิตชีวาเฮ็ดให้มีชีวิตชีวาเนาะ มานั่งเฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็บ่มีสาระหยังดอกพี่น้องมาถ่ายให้เบิ่งนำซื่อๆพอได้มีคลิปลงมาเม้ามอยหอยสัง มื้อนี้ดีใจที่ได้แดดซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่คันฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปไสต่อมื้อนี้ ไปก็มีแต่หม้องเก่าๆพี่น้อง เฮ็ดคลิปลงก็มีแต่หม้องเก่าๆจักสิเอาแนวใดมาเว้า ภาพวิวก็ได้มีแต่หม้องเก่าๆอันนี้ก็อันนี้ล่ะ บ้านเพิ่นนั่งอยู่หลังบ้าน ก็สิประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็นั่งอยู่หลังบ้านเพิ่น บ่เข้าไปในบ้านมันหนาว ก็เลยเข้ามานั่งนี่แหละนั่งอยู่แดดนี่แหละเฮ็ดคลิปจัก5 นาที6 นาทีพอได้ คุยกับพี่กับน้องเนาะมาทักทายกันเพราะมันบ่น่าเบื่อพอได้มีคลิปลงนำเขา อย่าเพิ่เบื่อเพิ่นายกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักสาวกาฬสินธุ์ก็มักหน่อยๆแต่ให้มักนานๆสาวกาฬสินธุ์บ่ให้มักหลายๆเพราะว่ามักหลายๆมันสิเซามักไวพี่น้อง มักสาวกาฬสินธุ์น้อยๆแต่มักนานๆ ยามเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็มาเบิ่งให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อมาเบิ่งมาชมนำกัน ลางคลิปก็ดีแน่ลางคลิปก็ไร้สาระก็อดสาฟังอดสาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามันก็บ่ทันเก่งฝึกไปเรื่อยๆจักหน่อยมันก็สิได้ความรู้ได้อิหยังมาเรื่อยๆคลิปเฮาอาจสิดีขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลัง งมเข่งอยู่เนาะพี่น้องงมเข่ง <laughs> ถือว่ากำลังงมเข่ง บ่มีหยังเม้ามอยหลายเด้อพี่น้องบ่มีหัวข้อบ่มีความคิดหยังจับได้กล้องก็ขึ้นมานั่งถ่ายนั่งเว้าแวะๆๆๆโลดเว้าไปเว้ามาก็ เว้ามอยหอยสัง ทักทายกับพี่กับน้อง ห่านั่นก็จบคลิปไปแค่นี้แหละพี่น้องมาแจ้งข่าวว่ามื้อนี้ดีใจหลายได้แดดพี่น้องได้วิตามินดีบ่ต้องไปซื้ออยู่ร้านขายยา <laughs> ธรรมชาติเพิ่นส่งมาให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะคันรักสาวกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อฮักน้อยๆแต่ให้นานๆแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปให้นำบ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อคันฮักสาวกาฬสินธุ์ก็อย่าผ่านโฆษณาเด้อจ้าเด้อเบิ่งโฆษณาให้สาวกาฬสินธุ์พอได้เหรียญได้หยังนำแหน่เด้อจ้าพอได้ค่ากาแฟ <laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะฝากติดตามหน่อยเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า